รู้ทันช่างแอร์ อี พี สาม รายการที่ทำให้ผู้ใช้งานรู้เท่าทันวิธีการทำงานของช่างเวลาไปล้างแอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Carrier สี่สอง เอ เอ เอฟ ศูนย์หนึ่งสาม เอ ปรับที่ทางลมซ้ายขวาสามารถถอดออกมาล้างได้นะครับ กรงกระรอก ก็สามารถถอดได้นะครับ มาดู ภาพก่อนล้างนะครับ จะเห็นว่า ด้านหลังเนี่ยก็มีฝุ่นนะครับ ถ้าไม่ถอดกรงกระรอก มือจะล้วงไม่ถึง แต่ต้องถอดกรงกระรอกออกมา ซึ่ง ขั้นตอนการถอดก็ไม่ได้ยากนะครับ ถอดไม่ยากรุ่นนี้ ทุกครั้งที่เราล้างแอร์เนี่ยจะต้องฉีดท่อน้ำทิ้งนะครับ ในการไล่คราบต่างๆออกไปด้านนอกนะครับ ป้องกันการ น้ำหยดนะครับ อันนี้เป็นหลังล้าง ด้านในด้านใต้แผงก็สะอาด หมดแล้วนะครับ การใส่ใบพัดกรงกระรอกจะต้องใส่ให้ตรงจุดที่มีการปาดหน้าให้แบน สำหรับแกนมอเตอร์นะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงครั้งหน้าจะถอดยาก อันนี้เป็นหลังล้างของ ตัวปรับทิศ